สวัสดีค่ะ วันนี้เอา บอนไซมะพร้าว มาให้ดูนะคะ กรณีที่ถ้าใบจริงแตกแล้วนะ พอโผล่ออกมา พอยอดเขาโผล่ออกมาเนี่ย พอเขาโตได้ในลำดับหนึ่งอะค่ะ ก็ จะแตกเลยนะคะ เห็นไหม เห็นไหม นี่ แล้วตัวนี้คือยอดใหม่แทงมาแล้วนะคะ ก็ถ้าความสูงได้ระดับหนึ่ง ใบก็แตกเลย อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมเอ่ย กรณีที่ถ้าถ้าใบจริงแตก จะแตกอย่างนี้นะคะ ฝากนิดนึงเนาะ เห็นหลายๆคนถูกหลอก ใบจริงใบแตกต้องมีลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนเทคนิคการ ตกแต่งทำให้ใบเหมือนแตก มันก็มีนะ แต่ว่ามันดูไม่ยากเลยนะคะ นี่ ถ้าใบแตกจริงจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เห็นไหม ถ้าใบแตกจริงจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ว่า ถ้าใบที่ตกแต่งอะ บางครั้ง เอ่อ พ่อค้าแม่ค้าที่ถ่ายรูปลงอะค่ะ ก็จะตกแต่งใบนะ แต่ว่าถ้าอันนี้อ่ะดีเอามาให้ดูว่าใบแตกจริง กรณีที่ยอดโผล่ออกมาใหม่เนี่ย ยังไงเขาก็แตกจริงเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องไปตกแต่งอะไรนะ โกงอายุไม่ได้นะคะ มะพร้าวคือเราโกงอายุไม่ได้ โอเค ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ